สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยุ่นจ๋าแนะนำตัวอีกสักครั้งได้ไหมแบบเสียงหล่อ
<laughs> สวัสดีครับยุ่นภูษณุครับผม
ๆเอ้ยเขย่าหัวใจช่างภาพเหลือเกินวันนี้
<laughs>
<laughs> ยุ่นจ๋าวันนี้ แฟนๆตั้งหน้าตั้งตาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าอยากจะได้รับคำว่าคำอวยพรปีใหม่จากพี่ยุ่นสุดหล่อของเรา
ก็สวัสดีปีใหม่ 2025 ทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคน คิดอะไรก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะฮะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ
อ่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพี่คิดแล้วสมปรารถนาแน่นอน
ปังๆๆเลย <laughs> ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
<laughs> ยุ่นจ๋าเขาดาวไปเที่ยวไหนมาอะไรยังไงบ้างบอกเล่าหน่อยเร็ว
<laughs> ครับ ไปไหว้พระข้ามปีครับ
อ่าเป็นสายมู
ครับ
ค่ะมูเยอะไหมแต่ละปีที่ผ่านมายุ่นขา
<laughs> จริงๆไม่รู้ว่าสายมูไหมแค่ชอบไปทำบุญเฉยๆ
อืม
แล้วก็นี่เป็นปีแรกที่ไปสวดมนต์ข้ามปีเฉยๆ
ค่ะ
ไม่เคยไปสวดมนต์ข้ามปีเลย เพราะคิดว่าที่อื่นมันน่าจะคนเยอะอะก็เลยลองดูไป
โอ้
ลองไปไหว้พระดูซิว่ามันโอเคไหมอะไรเงี้ยก็ทำให้จิตใจสงบขึ้นได้บ้าง
ค่ะ อืมแต่เราโตขึ้นเรารู้สึกว่าเราจะได้แบบว่าอิ่มอิ่มเขาเรียกว่ายังไงอิ่มใจอิ่มบุญไปด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
จากที่เราแบบว่าบางทีทุกปีมันรื่นเริงเกินไปอะไรอย่างงี้
เผื่อปีนี้จนจะราบรื่นแล้วก็เป็นปีที่ดีไปด้วยอะไรเงี้ย
เนาะ ค่ะแล้วสมมติว่าเขาบอกว่าที่นี่ก็ดีที่นั่นก็ดีเราจะต้องมูทุกที่ไหม
ก็ไม่นะฮะไปที่เราอยากไปก็พอละสบายใจก็โอเคแล้วฮะ
อ่าความสะดวกเราด้วยเนาะค่ะ
ใช่
ซีรีส์โอ้โหร้อนแรงมากๆเลยกับซีรีส์เรื่องนี้ไหนบอกเล่าหน่อยเร็วยุ่นขา
ก็เพิ่งถ่ายเสร็จไปเมื่อวานเนี่ยครับคิวสุดท้าย
เออ อืม
ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กครับใช่ออนประมาณเดือน2เดือน3ปีเนี้แหละครับ
ค่ะแต่ว่ากระแสตอนนี้เขาปั่นใน X สุดยอดเลย
หรอ
เราจะ รับมือยังไงกับกระแสที่มันจะดีมากหลังจาก on air ไปแล้ว
ถ้าดีก็สาธุด้วย
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ว่า
อ่ะทำไม มันต้องดี
<laughs> ไม่รู้ไม่ได้ติดตามไงแค่
ค่ะ
ผมดูแค่อย่างเดียวคือวิวใน YouTube เฉยๆเออมันก็ดีนะ
เออ ค่ะ
แบบวิวดีอะไรเงี้ยหลังออนก็ขอให้มันดีไปด้วยครับผมเพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจเหมือนกันครับ
เออ บทบาทที่ผ่านมากับบทบาทนี้มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะคุณยุ่น
ก็ไม่ได้เป็นบทบาทที่แตกต่างมากอันนี้เป็นหนุ่มออฟฟิศเฉยๆแล้วก็มีความรักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
ค่ะ หรอ เป็นสไตล์เราเนาะ
สไตล์แล้วก็ไม่เล่นไม่ยากมากครับใช่
<laughs> แต่มันก็จะต้องแบบว่าอย่างที่บอกว่าบทอะไรที่มันแบบท้าทายในชีวิตเรา อย่างบทออฟฟิศพนักงานออฟฟิศหรือหนุ่มออฟฟิศนี่มันต้องแบบต้อง keep character อะไรยังไงบ้างไหมคะ
<laughs> ไม่ยากเพราะว่าเล่นเป็นเจ้าของบริษัทนะฮะก็เลย
ว้ายเป็นท่านประธาน
ก็ <laughs> เป็นท่านประธานมันก็เลยไม่ยากมาก
ค่ะ มันต้องขรึมไหมคะดุดุ
ไม่ขนาดนะครับเป็น
เออเออ
ขรึมเงียบใจดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นเราอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยยากครับ
อ่า แต่พอมันเป็นซีรีส์อะไรอย่างงี้พี่ต้องถามนิดนึงว่ามันจะต้องมีแบบ ฉากที่ทุกคนรอคอย
เป็นซีอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เนาะ เออมันจะจึ้งไหมคะ
แฟนนิยายก็อ่านนิยายมาแล้วก็จึ้งอยู่
เออ
อันนี้ก็หนักอยู่เหมือนกัน
เราเป็นตัวแทนเลยนะดึงจากนิยายมาสู่ให้เราได้เป็นภาพเป็นเนื้อให้เห็น
<laughs> ใช่ใช่ใช่อีกคู่หนึ่งก็หนักเหมือนกัน
ค่ะ
หนักมากๆเลย
เออ
จนผมก็ไม่ค่อยกล้าดูของเขาเท่าไหร่
อุ้ยมันแซ่บจนบอกขนาดนักแสดงเรายังไม่กล้าดูเลยเหรอคะ
โอ้โห ครับเขินแทนเลย
เออ งั้นพี่ดูเฉพาะคู่เราก็ได้อะ
โอเค ของผมก็หนักอยู่มากอะไรเงี้ย
ค่ะ อุ๊ยนักแสดงเขาการันตีแล้วการันตีหน่อยสิว่าเต็มร้อยไหมคะ
ก็หนักสุดตั้งแต่ที่ผมเล่นมาละ
ว้าย เดี๋ยวช่างภาพเราไปปั่นใน X ให้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> รุ่นค่ะในปีนี้เราจะได้เห็นอะไรแบบว่าเราจะเสิร์ฟอะไรให้กับแฟนๆได้เห็นรับปีงูบ้างไหมคะ
ก็คงเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้รับมา2 ปีกว่าๆแล้วเนี่ยแหละฮะ
โอ้
นี่เป็นเรื่องแรกที่
ค่ะ
รับในปีนี้เลย
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจครับ
ค่ะทำไมถึงปีนี้ถึงรับล่ะคะ
เอาจริงๆหรือเอาสร้างภาพ
เอาจริงๆเลย
<laughs> เอาจริงๆก็ แม่งานมันเริ่ม
ไม่รู้จักสร้างภาพเลยเหรอคะ
<laughs> งานมันเริ่มน้อยแล้วก็ต้อง
เออ
หาซีรีส์มาบ้าง
ค่ะ
จริงๆก็คิดถึงการแสดงด้วยแหละฮะไม่ได้รับมานานเอารับอีเวนต์มาตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็อยากเล่นซีรีส์บ้างแล้วก็เลยรับซะหน่อยครับผม
บางทีเราหายไปไอจากหน้าจอนานๆเนาะความหวนคิดถึงมันก็อยากจะต้องแบบแสดงให้แฟนๆได้ติดตาม
เออ ใช่ ใช่ครับคิดถึงกองถ่ายคิดถึง
เออ
feel การถ่ายทำอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไม่ได้รับนานแล้ว
ค่ะ เออก็ใกล้จะ on air แล้วเนาะก็เตรียมความพร้อมเต็มที่
ครับ
ค่ะอ่ะสุดท้ายอวยพรอีกรอบหนึ่งให้กับแฟนๆ TVPOOL แล้วก็แฟนๆทางยุ่นเอง
ก็ขอให้ TVPOOL ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับก้าวหน้าเจริญเติบโตไปเรื่อยๆทำคอนเทนต์ที่น่ารักน่ารักออกมาเยอะๆนะครับผมก็จะติดตามตลอดแล้วก็จะมารบกวนบ่อยๆนะครับ
อืม ได้เลยไม่รบกวน